สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel หมอนข้างนะคะ หลังจากที่เมย์บ่นมาหลายคลิปว่าคิดถึงใจเหลือเกิน อยากให้ใจมาแต่งคอสเพลย์ด้วยวันนี้ใจมาแล้วทุกคนไปไหนแล้วบ้องอะ เฮ้ยแต่จะมาคอสเนซึโกะทุกคนเออเมย์เพิ่งทาเล็บให้ใจไปด้วย นี่ทาเล็บเป็นแบบเป็นเล็บเนซึโกะไง พอได้ไหมไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ หายจากคลิปไปนานมาก พูดอะไรหน่อยสิ ต้องบอกก่อนนะใจทำให้เมย์แต่งหน้าเป็นนะทุกคนเพราะว่าตอนแรกเมย์แต่งหน้าไม่เป็นเลย
เออ
เอ้ยคุยกับกล้องหน่อยเว้ย
<laughs> หมายถึงเราหายไปเหรอ เพราะว่าโควิด กระจกอยู่แล้ว <laughs> ที่ช่วงนี้เราไม่ได้มาแต่ง หน้ากับพี่เมย์เพราะว่าต้นชอบด่า น้อยใจอะแบบ ไม่มาก็ได้อะไรเงี้ย
ยุมึงถือ reflect ทำไมมันไม่ใช่หน้าที่มึงเลยนะเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ถือ เรารู้สึกว่า บางทีการพีชุดในแถวเป่ามันก็ไม่ดีอย่างหนึ่ง
ทำไมล่ะ
เรื่องไซส์
พี่ว่าใส่ผมแมวน่ารักนะ เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าคอสเนซึโกะ
กินข้าว กินข้าวกับอะไรดีนะอะไรเงี้ย
เออใช่เมย์เคยคอสเนซึโกะนะทุกคนตอนนั้นจ่ายแต่งหน้าให้ใช่ป่ะเนซึโกะหรือพี่แต่งเองจ่ายดิ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
จ่ายแต่งหน้าให้พี่ตอนนั้นนะ
ต่อไปเขียนคิ้วจะบอกว่าไม่เก่งเรื่องเขียนคิ้วเท่าไหร่ <laughs> บอกเลยว่าเราเป็นคนเขียนคิ้วไม่ค่อยสวย
เออ
ถ้าแต่ไม่มีใครคุยเพื่อเราเพื่อนมาให้
เอออันนี้ซื้อมาน่ารักยากแต่มันจะเป็นการ spoil ว่าเราจะคอสอะไรต่อเออจัง เนซึโกะจัง เน
เนสุโกะจัง
ซึโกะจัง
เห็นชัดไหมเออชัดแหละ แต่งตัวแล้วนะ จะรอดไม่รอดให้คุกกี้ทำอะไรกัน
君の虜になってしまえばきっとこの夏
อย่าลืมมาติดตาม Facebook เราข้างบนนะคะ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。